นะครับโชคดีของเขา ของพวกเขาที่ได้มาเจอผมแล้วก็ ผมก็โชคดีที่ได้มาเจอพวกเขาทำให้ ต่างฝ่ายต่างวินวินทั้งคู่ก็คือพึ่งพากันผมก็ให้เขารอดมาจากอันตรายจากที่อยู่เดิมนะครับแทนที่จะถูกโยนทิ้งทั้งหมดนะครับหรือว่าปล่อยให้อยู่ตามยถากรรมเป็นเหยื่อของพวก ตุ๊กแกพวกอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามาเจอผมผมก็จะพาในอยู่ในที่ปลอดภัย สูงๆตรงนี้ตรงจั่วนี้นะครับ ซึ่งคิดว่า โอกาสนี้มาถึงผมแล้วผมตั้งใจอยากจะหาผึ้งมาเลี้ยงตั้งนานแล้วครับแต่ไม่มีโอกาสวันนี้เป็นโอกาสของผมครับเยี่ยม ผมกำลังย้ายผึ้งครับท่านผู้ชม วันนี้มีการย้ายห้อง ย้ายที่ทำงานแล้วปรากฏว่าผึ้ง ผึ้งโพรงเนาะ บ้านเฮาเขาเอิ้นผึ้งโกนนะครับท่านผู้ชม ไปเกาะเป็นรังใหญ่เลยอยู่กับธงชาติผืนเก่าที่ปักไว้ ผมก็เลยต้องมีการขยับขยายเพราะว่า ตรงนั้นมีการรื้อห้องเอ่อเกาะแขนผมละ ตอมผมทั้งตัวเลยครับทีนี้ นี่นะครับ รังใหญ่มาก แต่ว่าพวกน้ำหวานพวกอะไร ถูกเอาไปบางส่วนแล้วครับ ก็จะเหลือ มีติดเหลืออยู่บ้างครับอย่างตรงมือผมนี่ก็เป็นขี้ผึ้งนะครับเป็นรังผึ้งเก่า นี่แหละครับที่อยู่ใหม่ที่ผมตั้งใจว่า จะเอามาไว้ตรงนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะหา วิธีจัดการก่อนนะครับเดี๋ยวกลับให้ดูก่อน นี่คือกระท่อมพอเพียง ตรงนี้นะครับ ดูดูผึ้ง <laughs> ผมก็เสียวกันนะครับ นี่ครับ ผมต้องไว้ตรงไหนดีนี่ ระหว่างตรงนี้ ไว้ตรงไหนดีนะ ตรงไหนดีนะ อืม เอาไว้ข้างบนก็ดีนะ เนาะ เอาไว้ข้างบนก็ดีเนาะครับเพราะว่าธงชาติ ควรจะอยู่ที่สูงด้วยแล้วผมจะไว้ข้างบน เนาะ โอเคเอาไว้บนจั่วนี้ผมก็เอาผึ้งขยับมาจากที่เดิมที่กำลังรื้อ สิ่งปลูกสร้างตัวแล้วนะครับเพื่อจะมาไว้ในกระท่อมหลังนี้นะครับกระท่อมใหม่ของผมเองที่ ทำขึ้นมานะครับเพื่อสำหรับเป็นที่พักผ่อน ริมขอบสระตรงนี้นะครับที่มีมีวิวสวยงามมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศต่อไปข้างหน้านะครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นป้ายเก่าเป็นป้ายเก่าที่เคยทำไว้นะครับ ตรงหน้านี่ก็จะมีพวก ต้นไม้อะไรต่างๆทำไว้แล้วก็มีก๊อกน้ำประปา ที่สูบขึ้นมาจากสระมาใช้งานด้วยครับ แล้วก็มีเครื่องมามือทำมาหากินแล้วก็มีต้นไม้ที่จะเตรียมปลูกเตรียมลงหลุมนะครับมีสตรอเบอรี่มีมะพร้าวน้ำหอมมีมะม่วง แก้วขมิ้น มีน้ำนะครับมีน้ำไว้ด้วย ซึ่งที่สำคัญก็คือ ผึ้งเนี่ยจะ ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำแถวนี้มีเยอะเลยผึ้งก็จะไปหาตอมมาแล้วก็มีเครื่องมือจับปลาที่เป็นของเก่าที่เคยใช้แล้วนะครับก็จะมาประดับไว้ที่นี่ สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือตัวนี้ครับที่เป็นแล้วที่ผมไปจับไปเก็บได้มาจากป่าชายแดนนะครับเป็นของนายพรานไม่รู้ว่าพรานต่างประเทศหรือพรานไทยไม่รู้นะครับจะทำไว้เป็นทำมาจากสปริงลวดของเอ็นสายเบรกจักรยานนะครับ เป็นแล้วสำหรับรัดคอรัดขาสัตว์ป่าแม้กระทั่งสุนัขนะครับ ถ้าไปสะดุดแล้วจะต้องโดนรัดคอตาย แง่แก่ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของกระท่อมที่นี่นะครับวันนี้สาระสำคัญของวันนี้ก็คือการย้ายผึ้ง จากที่อยู่เก่านะครับที่เป็นผึ้งผึ้งโพรงนะครับเป็นผึ้งใหญ่อีกตระกูลหนึ่งนะครับที่ชอบอยู่ตามโพรงตาม ที่เป็นมืดเป็น กล่องเป็นรังอะไรเงี้ยครับ เอามาไว้ที่นี่กับท่านผู้ชม เพื่อให้ไปเป็นบ้านใหม่ผมกะว่าจะเอาไว้ข้างบนนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนี้ผมก็จะได้มาทำ กล่องทำ ที่ที่ให้เขาได้อยู่กันสบายๆอาจจะ ใช้บริเวณที่นี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้ให้อยู่ชั่วคราวไปก่อนด้วยการเอาไปผูกไว้ข้างบนเพราะว่าข้างบนจะไม่ค่อยมีลมเนาะ ผึ้งพวกนี้จะไม่ค่อยชอบลมเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปกันไว้เนาะ ผูกไว้ตรงนี้ก็เป็นที่สูงผึ้งก็จะได้อยู่ได้สบาย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกัน ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอาผึ้งพวกนี้ครับ เอาไปแขวนไว้ข้างบน บนจั่วข้างบนนะครับ พอดีไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องมาเพราะว่าถ้ามัวแต่เตรียมอยู่ก็งานก็จะไม่สำเร็จ ผมก็เลยต้องมาแบบรีบๆนะครับ เดี๋ยวจะพลาด มัวแต่เตรียมขากล้องเตรียมโน่นเตรียมนี่มาได้ทีก็ใช้มือถือนี่แหละครับท่านผู้ชมถ่ายทำเลย เดี๋ยวผมหาเชือกก่อนนะเตรียมเชือกก่อน ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วครับ หลังธงชาตินี้ก็จะเป็น รังผึ้งขนาดใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมที่ แม่ผึ้ง ต่างๆนะครับพวกผึ้งงานผึ้งอะไรต่างๆก็ น่าจะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับแต่ก็ต้อง ค่อยๆปรับปรุงไม่ให้ที่นี่ ให้ที่นี่เหมาะสมกับที่จะเป็นที่อยู่ของพวกเขานะครับ สังเกตดูว่า ผึ้งบินกันร่อนเลยครับแต่ว่า ไม่ดุร้ายนะครับไม่มากัดไม่มาตอดไม่มาทำอันตรายผมเลย แล้วจะให้ดูด้านหน้านะครับ คุณผู้ชมดูนะครับนี่ก็คือ รังผึ้งขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งบรรดารังผึ้งที่เป็นขี้ผึ้งต่างๆก็ได้มีการ มีการเอาไปแล้วนะครับแต่ว่า แม่ผึ้งหรือว่าตัวผึ้งเนี่ย นับพันนับน่าจะหลายพันตัวนะครับก็ยังคงต่อเป็นรังอยู่ ไม่มีตัวไหนมาทำร้ายผมเลยก็ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะอยู่ร่วมกันได้นะครับ โอเค ไม่ได้เอาขากล้องมาก็จะยากนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ตรงนี้ เป็นที่อับแสงแล้วก็อับลงอับลมไม่ให้ลมหรือว่าแสงรบกวนนะครับเพราะว่าผึ้งโพรงนี่เขาจะชอบอยู่ในที่มืดๆเป็นโพรงเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำไว้ชั่วคราวก่อนด้วยการเอาเสื่อ ปูนอนนี้ ในการที่จะทำเป็นที่กำบังนะครับทำชั่วคราวก่อน โอเคเดี๋ยว จะค่อยๆถ่ายทำไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ ป้องกันไม่ให้ลมพัดจากด้านหน้าแล้วนะครับ ก็โดยการสละ เสื่อปูนอนที่เป็นฟองน้ำที่เป็นใยนะครับ เอามาหนึ่งผืนแล้วก็ จะรองรับด้านโน้นนะครับไม่ให้ลมตีปะทะเข้ามานะครับแล้วก็ จะดันขึ้นมาตรงนี้ ดันขึ้นมาตรงนี้ จะดันขึ้นมาเพื่อตรงนี้ก็จะเป็นฝาอีกด้านหนึ่งก็คือใช้ แผ่นนี้นะครับ กันโดยการพื้นปึ๊บทั้งหมด เพื่อไม่ให้ลม ตีด้านหน้าด้านหลังแล้วก็รักษาความมืดของแสงไว้ ให้ บรรดาผึ้งเหล่านี้อยู่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับสำหรับ การทำที่อยู่ให้สำหรับผึ้งโพรงในวันนี้นะครับโดยการเสียสละเสื่อปูนอนไปหนึ่งผืนนะครับจากที่ผมมีอยู่ เก็บเป็นสต็อกไว้สำหรับมานอนที่กระท่อมแห่งนี้นะครับก็ ใช้เสื่อนี่แหละเป็นชั่วคราวเพราะว่ามันเย็บมันประกอบง่าย ทำแล้วก็อบอุ้มไม่ให้รังผึ้งนี้โดนลมแล้วก็โดนแสงเยอะเกินไปนะครับ ช่องทางที่จะให้ผึ้งออกมาหากินหรือว่าบินมาข้างนอกก็มี พอสมควรนะครับ ตามจุดต่างๆที่ผึ้งสามารถที่จะออกมาได้นะครับไม่ถือว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็แม่ผึ้งหรือว่าตัวผึ้งต่างๆก็บินว่อนแบบ น่าจะเป็นลักษณะเป็นวันเสือวันนี้ดีฟอร์เนาะ ตอนนี้ก็อยู่แบบเงียบสงบแล้วครับผมให้ท่านผู้ชมดูในช่องที่ผมเอามือ กางออกนะครับเพื่อเห็นเป็น ดำๆอยู่ตรงกลางจอนะครับนั่นก็คือผึ้งอยู่ในอาการที่สงบแล้วครับไม่ตื่นเต้นตกใจเหมือนแรกๆที่ออกมา ก็แสดงว่าเขาน่าจะอยู่ได้นะครับต่อไปเราก็จะแวะเวียนมาดูกันนะครับว่าผึ้งอยู่กันยังไงท่านผู้ชม คือมองจากอีกด้านหนึ่งนะครับที่เราสามารถจะ เข้ามาในกระท่อมแห่งนี้แล้วก็เห็นได้เลยเมื่อสักครู่ก็มี แม่ผึ้งนะครับที่บินหากินอยู่หรือว่าบินลาดตระเวนอยู่นี่ตัวนี้นะครับ บินไปบินมาเนี่ย ตัวนี้เป็นช่องนะครับสามารถที่จะดูได้ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นผึ้งที่อยู่แบบ สงบเลยผมกะว่าจะให้ผึ้งเนี่ยนอนอยู่ด้านบนนะครับที่เป็น ขอนไม้ที่เป็นจั่วของกระท่อม แต่ว่าตอนนี้ผึ้งก็ยังคงเกาะอยู่กับที่ผืนธงไตรรงค์นะครับ อย่างเหนียวแน่นตรงนี้ก็เป็นฝานี่ก็มีตัวนี้ออกมา สำรวจละเดี๋ยวผมจะปิดไว้เหมือนเดิมนะ ปิดไว้มิดชิดไม่ให้ลมเข้า เออนี่ลงตัวแล้วครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับเก็บริมเก็บขอบอย่างดีเลย ต่อไปผึ้งก็จะสามารถออกในรูนี้ได้ออกมาหากินข้างนอก อยู่แบบสงบละอ่า โอเคก็มีออกมาบินสำรวจอยู่ แถบนี้เป็นบางปลายนะครับ ผมคิดว่าผึ้งน่าจะอยู่ได้นะครับ แต่ผมก็จะไม่ประมาทก็จะประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยถ้าเขากับเราอยู่ด้วยกันได้ก็ ก็จะเป็นเรื่องที่ที่ดีมากๆไม่อยากให้ไปอยู่ไกลๆอันตรายจะเกิดขึ้นกับเขานี่ตัวนี้บินละ เพราะว่าไม่รู้ว่าคนที่เขาต้องการที่จะหาผึ้งแบบนี้นะครับ เขาก็คงจะต้องการอยู่ถ้าได้แล้วด้วยวิธีการเอารังไปอย่างเดียวมันก็จบนะครับแต่ว่าก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเอาด้วยวิธีการเผาการทำลายเพื่อจะเอารังผึ้งโดยที่ทำให้พวก พ่อแม่ผึ้งตายนี่ก็โอเคจะก็จะเป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าตัวนี้หายากละ ตัวนี้ก็บินว่อนอยู่เดี๋ยวก็คงเข้าไปในรังนะนี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ น่ารักดีนะ มันไม่ทำร้ายผมเลยนะตั้งแต่ตลอดทางที่พาเดินมาจากที่รังเก่าอยู่นะครับที่เขาทิ้งไว้ อืมก็ถือว่าเป็นผึ้งที่ดี <laughs> ไม่ไม่ดุร้ายไม่ทำร้ายผมเลย โอเคก็ สมกับที่ยอมเสียสละผ้าใบผืนนี้ ที่ใช้ปูนอนนะครับ มาตอมมือผม ก็ยังมีบินนะครับผึ้ง เขาเรียกว่าผึ้งพวกนี้ผึ้งพวก ออกไปหาอาหารมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ตัวนี้ตัวนี้ ต่อไปเราจะได้มี ขั้นตอนการถ่ายทำลง YouTube ให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่เรื่อยๆแล้วนะครับในช่อง Free Kaset Channel นะครับเกี่ยวกับการ ดูแลผึ้งรังนี้ต่อไปเพื่อให้เติบโตสู่ธรรมชาติออกลูกออกหลานไปเรื่อยๆนะครับไม่มีการทำลาย คู่กับกระท่อมนี้ไปนานๆนะครับ ลูกเกาะ ผึ้งรังนี้ทำให้กระท่อมแห่งนี้ดูมีความหมายสำคัญขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า กระท่อมรังนี้ นอกจากจะเป็นที่อาศัยของ ผมหรือว่า ของพรรคพวกที่จะมาอาศัยร่มเงาของกระท่อมแห่งนี้แล้ว เราก็ยังได้ทำขึ้นเพื่อให้ผึ้ง รังนี้ได้อยู่อาศัยด้วยกันที่นี่นะครับ ทำให้กระท่อมหลังนี้มีคุณค่าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับผึ้งรังนี้ผมจะนำเสนอมาสู่สายตาท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เอาใจช่วยกันนะครับให้ผึ้งรังนี้อยู่ที่กระท่อมแห่งนี้ไปนานๆได้ผึ้งมาแบบไม่คาดหวังแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับ